สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการจำแนกพืช ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกพืช เรามาทบทวน ในเรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตจะต้องประกอบด้วย1ต้องมีการกิน การหายใจ การเคลื่อนไหว การเจริญเติบโต การตอบสนองต่อสิ่งเร้า การขับถ่าย สามารถสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนได้นะคะ ทีนี้ เรา หันกลับมาดูเรื่องการจำแนกพืชนะคะ การจำแนกพืช นักเรียนทราบไหมคะว่าการจำแนกหมายถึงอะไร ถ้านักเรียนไม่ทราบ เราตามกันมาเลยค่ะ ตามกันมาดูเลยนะคะ การจัดจำแนกก็หมายถึง การแบ่งพืชออกเป็นหมวดหมู่ โดยการนำพืชชนิดต่างๆ ที่มีความคล้ายคลึงกัน หรือมีลักษณะร่วมกันมาจัดรวมไว้ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ พืชสองชนิดนี้ พืชชนิดแรกก็คือข้าหลวงหลังลาย ชนิดที่สองคือต้นมะลิ นะคะ หรือดอกมะลินั่นเองที่เรารู้จักกัน นะคะ นักเรียนดูภาพสองภาพแล้ว นักเรียนดูสิคะว่าพืชสองชนิดนี้ มีความแตกต่างกันอย่างไร อะไรบ้าง ที่เป็นตัวบอกเราว่าพืชสองชนิดนี้ต่างกัน ถ้านักเรียนสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่าข้าหลวงหลังลาย จะไม่มีดอก ส่วนต้นมะลิจะมีดอก แล้วเราไปดูกันว่าจากลักษณะความแตกต่างของพืชสองชนิดนี้ เราสามารถที่จะจำแนก พืชได้ไหม นะคะ ฉะนั้นจากสิ่งที่เราเห็นก็คือความแตกต่างก็คือเรื่องของการมีดอกกับการไม่มีดอก ฉะนั้น เราจะใช้เกณฑ์จำแนกพืชโดยใช้ดอกเป็นเกณฑ์ ถ้าเราใช้ดอกเป็นเกณฑ์ เราก็จะจำแนกพืชได้เป็น2ชนิดก็คือพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก ต้นข้าหลวงหลังลายเป็นพืชไม่มีดอก ส่วนต้นมะลิเป็นพืชมีดอกนะคะ เรามาดูความหมายก่อนว่า พืชดอกหรือพืชมีดอกนั้น หมายถึงอะไรนะคะ พืชดอกหมายถึงพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอกนะคะจัดเป็นพืชชั้นสูง มีอวัยวะต่างๆครบ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล ตา และเมล็ดนะคะ ซึ่งเมล็ดนี้มีสำหรับใช้สืบพันธุ์ พืชมีดอกส่วนใหญ่ จะ มีอยู่ที่เราพบโดยทั่วไปเนี่ยจะพบทั้งบนบกและในน้ำ ตัวอย่างพืชที่พบในน้ำก็ได้แก่ พืชมีดอกนะคะ ได้แก่พวก ชวา ผักตบชวา ดอกบัวนะคะ ส่วนพืชที่เราพบบนบก ก็ได้แก่พวก ดอกกุหลาบ ต้นไม้ที่มีผลทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะขาม มะม่วง มะพร้าว พวกนี้อยู่บนบกทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปพืชไม่มีดอก หรือเราเรียกอีกอย่างว่าพืชไร้ดอก พืชชนิดนี้จะไม่มีดอก ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้โดยใช้เมล็ด แต่พืชเหล่านี้สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้โดยวิธีอื่น ก็คือการแบ่งเซลล์ การแตกหน่อ การใช้สปอร์ เช่น เห็ดรา สาหร่าย ตะไคร่ เป็นต้น พวกนี้จะสืบพันธุ์ แบบไม่อาศัยเพศนะคะ จัดเป็นพืชไร้ดอก ไม่มีดอกนะคะ ตัวอย่างพืชที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ คือได้แก่พวกสนชนิดต่างๆ อันนี้เป็นสนแผงนะคะ โพสน เฟิร์น อันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ยังมีเฟิร์นชนิดอื่นอีกก็คือเฟิร์นก้านดำ เฟิร์นใบมะขาม พวกนี้ล้วนแต่ไม่มีดอกทั้งนั้น สืบพันธุ์โดยใช้สปอร์นะคะ ทีนี้เรามาดูพืช ถ้าเราจำแนกโดยใช้ ดอกเป็นเกณฑ์ เราก็สามารถจำแนกพืชออกเป็นพืชมีดอก พืชไม่มีดอก พืชมีดอกเราสามารถจำแนกออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนพืชไม่มีดอก เราสามารถจำแนกออกเป็น พืช ที่ไม่มีคลอโรฟิลล์กับที่มีคลอโรฟิลล์นะคะเรามาดูก่อนว่าพืชมีดอก เราแบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ ลักษณะซึ่งเราจะดู ข้อแตกต่างก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย จะมีใบเลี้ยงใบเดียวเวลางอกออกจากเมล็ดนะคะ รากเป็นรากฝอยนะคะ ต้นมีข้อปล้อง ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย รากจะเป็นรากแก้ว ใบเลี้ยงจะมีสองใบเวลาโผล่ออกมางอกมาจาก เมล็ดนะคะลำต้นไม่มีข้อปล้อง ใบ เส้นใบจะเป็นร่างแหนะคะ ส่วนพืชไม่มีดอกที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ก็ได้แก่พวกเห็ดรายีสต์ นะคะพวกนี้ ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง ส่วนพืชไม่มีดอกที่มีคลอโรฟิลล์ ก็ได้แก่พวกมอสเฟิร์นตะไคร่ พวกสน ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่าง โดยทั่วไปของพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะ ลักษณะทั่วไปของพืชมีดอก ก็จะมีดอก มีเมล็ด ส่วนประกอบมีอวัยวะครบ ในที่นี้หมายถึงมีรากลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด ส่วนการสืบพันธุ์ก็ใช้เมล็ดนะคะ หรือเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเอง ส่วนพืชไร้ดอกหรือพืชไม่มีดอก จะไม่มีดอกไม่มีเมล็ด อวัยวะไม่ครบสมบูรณ์ ก็คือไม่มีดอกนั่นเองนะคะ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ จะสืบพันธุ์โดยใช้การแบ่งเซลล์แตกหน่อ การใช้สปอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการจำแนกพืชแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอจบบทเรียนไว้แค่นี้นะคะ ไว้เราพบกันโอกาสหน้านะคะ ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ